ธนัท เชยจันทานะครับ ตอนนี้เป็นนักกีฏวิทยาสำรวจแมลงนะครับ
การสำรวจแมลงวันนี้นะครับเป็นการสำรวจโดยตรงนะครับ ก็คือใช้ตาสังเกต มันจะทำให้เราเห็นสภาพแวดล้อมที่แท้จริงของเขาว่าเขาอยู่อาศัยยังไง มีพฤติกรรมยังไง ขึ้นอยู่กับฤดูกาลด้วย อย่างฤดูฝนเนี่ยครับแมลงจะเยอะที่สุด เพราะมีความชุ่มชื้น ฤดูแล้งกับฤดูหนาวเนี่ยจะมีความแห้งก็คือจะพบแมลงได้น้อย เพราะว่าแมลงส่วนใหญ่เนี่ยก็จะหลบแดด ก็จะหลบไปอยู่ใต้ดิน หรือว่าหลบไปอยู่ในไม้ที่ลึกกว่าในฤดูฝน ที่เจอหลายชนิดนะครับ จะมีมดตั๊กแตนนอกจากนี้ก็เจอมวนนะครับ แล้วก็ด้วงงวง ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นแมลงกินพืช ไม่มีดอกไม้ อย่างพวกผีเสื้ออย่างเงี้ยครับ เราเจอแค่ 2 ชนิด มีแมลงที่สำคัญในระบบนิเวศครบทั้ง 4 ประเภท ศัตรูพืช แมลงตัวห้ำ แมลงช่วยย่อยสลาย แล้วก็แมลงช่วยผสมเกสร มีแมลงที่มีความสวยงามก็คือมวนตองแตก สีเขียวเมทัลลิก แล้วก็มวนแดง ป้าตัวเต็มวัยเนี่ยเขามีลวดลายบนปีกอะครับ เหมือนหน้าคน
แค่รูปถ่ายรูปเดียว แต่ว่ามีข้อมูลของสถานที่ระยะเวลาที่พบแมลงชนิดนั้นเนี่ยก็เป็นฐานข้อมูลที่สำคัญให้กับอนุกรมวิธานและนักกีฏวิทยาอย่างมากเลยครับ เพราะบางชนิดเป็นแมลงที่อาจจะไม่เคยพบเจอในพื้นที่นั้นๆ หรืออาจจะเป็นแมลงชนิดใหม่ของโลกเลยก็ได้ เชิญทุกคนมีส่วนร่วมในการสำรวจความหลากหลายทางชีวภาพของแมลงในโครงการประกวดถ่ายภาพแมลงความหลากหลายของแมลงประเทศไทยในป่าและสิ่งแวดล้อมครับ